สวัสดีค่ะ เรามาเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการตัดต่อเสียงในแอป CapCut นะคะนำเข้าคลิปเสร็จแล้วใช่ไหมคะ จะเข้าสู่หน้านี้นะ อันดับแรกค่ะ บางคนถ่ายคลิปมาไม่ต้องการได้เสียงจากคลิปนะคะ แนะนำเลยนะคะ ด้านหน้าตัวนี้เนาะ จะมีตรงนี้นะคะ แตะหนึ่งครั้ง เพื่อทำการปิดเสียง แอปจะปิดเสียงคลิปให้หมดเลยนะคะ เราไม่ต้องไปนั่งปิดทีละคลิปทีละคลิปไม่ต้องนะคะ หลังจากนั้นเวลาที่เราจะพากย์เสียงนะคะ ด้านล่าง ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ โอ้ยกดผิด นี่ ให้แตะไปที่ตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่ ไปที่หน้านี้นะ จะขึ้นคำว่าระบบเสียงตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนไปหนึ่งครั้ง จะเจอคำว่าบันทึกนะคะคำว่าบันทึกอยู่ตรงนี้นะ ให้แตะคำว่าบันทึกไปหนึ่งครั้ง จะเข้าสู่หน้านี้ค่ะ แล้วเราก็ทำการแตะตรงสีเขียวนี้นะ อ่ะ แตะหนึ่งครั้งเพื่อทำการพากย์เสียง อ่ะ พอครบใช่ไหมคะ คลิปจะเลื่อนเราก็ทำการพากย์เสียงได้เลยนะคะ พากย์ไป อ่ะ กดหยุดตรงไหน กดที่เดิมหนึ่งครั้งนะคะ แล้วกดเครื่องหมายถูกต้องด้านบนตรงนี้นะหนึ่งครั้งนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาเช็คได้เลยว่าเสียงเป็นยังไง เราต้องย้อนกลับไปเพื่อที่จะเช็คเสียงเมื่อกี้ ว่ามีตรงไหนขาดตกบกพร่องหรือว่าเนื้อหามันไม่ครบ หรือบางครั้งพูดผิด อาจจะกำกวมพูดไม่ได้ชัดเจน เราสามารถกดแตะ แล้วก็ทำการลบเพื่อที่จะทำการพากย์เสียงใหม่ได้เลยนะคะอ่ะจิ้มบันทึกแล้วทำการพากย์เสียงใหม่ได้เลยอ่ะระบบจะหมุนไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ทำการพากย์เสียงให้ตรงกับตัวคลิปนะ หลังจากนั้นกดหยุดนะคะ แล้วก็กดถูกต้อง แล้วเวลาที่เราจะแก้ไขนะคะ แนะนำให้แตะให้ขึ้นกรอบก่อนหนึ่งครั้ง แล้วเราสามารถแก้ไขได้อะตรงไหนที่มันมีช่องว่างเส้นมันเป็นเส้นยาวอะมันอาจจะว่าง เราแตะให้ขึ้นกรอบแล้วทำการแบ่งแยกนะคะ พอแบ่งแยกเสร็จแล้วเราต้องดูด้วยนะว่ากรอบจะอยู่ด้านหน้า หรือด้านหลัง แล้วเราสามารถกดแช่ไว้แล้วลากไปนะคะ ให้เสียงมันต่อกันสม่ำเสมอ เสียงหายใจเสียงหยุดมันก็จะหายไปทำให้คลิปของเราอะค่ะ ดูน่าติดตามอะคำไหนที่มันไม่ชัดไม่ชัดเจนเราสามารถแตะให้ขึ้นกรอบแล้วแบ่งแยกทำการลบได้เลย ถ้าเกิดว่าลบผิดให้แตะมาตรงนี้นะคะ จะมีเครื่องหมายลูกศรยูเทิร์นจิ้มไปหนึ่งครั้ง เมื่อกี้ที่เราลบมันจะกลับมาอ่ะนะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะแก้ไขอ่ะมันจะมีระดับเสียง ตรงนี้เราสามารถกดเพิ่มระดับเสียงได้นะคะอ่ะแล้วกดถูกต้อง โอเค แล้วถ้า โอเค แล้วถ้าเรานะคะ มันจะแก้ไขได้ ลดเสียงรบกวน อันนี้ก็ลดเสียงรบกวนได้นะคะ โอเค เรียบร้อย มีความสุขกับการตัดคลิปนะจ๊ะ